หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้คือ สัญญาณ อี พี เอส หนึ่งจุดห้า ตัวที่สอง ตัวที่สอง ก็คือ สองจุดสอง โวลต์นะครับ นั้น ส่วนไป ตัวนี้เป็นตัวที่สาม ตัวที่สาม ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก จะเป็นตัวที่สี่ ตัวที่สี่ ก็ ศูนย์จุดหก โอเค ทั้งสี่ตัวนะครับ เพราะว่าถ้าจุดนี้มีโวลต์ออกมาเกินก็จะทำให้ igbt ช็อตได้ อันนี้มาดูสัญญาณ opto นะครับ ขาแรก ตู้ขาแรก หนึ่งจุดห้า ส่งมาให้ตัวนี้ ตัวนี้ สามจุด สามจุดหนึ่ง ส่งให้คู่นี้ คู่นี้ก็จะเป็นตัวคู่บนนะครับ เป็น สองตัวนี้กับตัวนี้ โอเค นี่ถือว่า สัญญาณปกติ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก เหมือนกัน ตัวที่สอง ตัวนี้ศูนย์ ตัวนี้สิบห้าโวลต์คาบี ดิม โอเค